กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสังคมผู้สูงอายุ จึงได้มีนโยบายในการสร้างโอกาสของผู้สูงอายุในปี 2559 นี้ โดยรัฐบาลได้มอบหมายให้ทุกกระทรวงดำเนินงานให้เป็นรูปธรรม เพื่อเป็นของขวัญมอบให้กับพี่น้องประชาชน ภายใต้แนวคิด เสริมสร้างชีวิตใหม่ให้คนไทยมีความสุข ซึ่งน้อมนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่สังคมไทยสร้างชีวิตใหม่ประชาชน โดยกลไกประชารัฐผ่าน 16 กิจกรรมสำคัญ หนึ่งในนั้นคือโครงการมหาดไทยห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ ที่มอบหมายให้
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
รับผิดชอบ โดยสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ได้พัฒนาระบบบริการ และส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นายจรินทร์ จักรภาค อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยว่าผู้สูงอายุถือเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญของประเทศ ซึ่งจะช่วยในการส่งเสริมพัฒนาให้ลูกหลานในอนาคต ได้เกิดความรู้ความเข้าใจในการใช้ชีวิต เพื่อที่จะเป็นก้าวแรกที่สำคัญของการพัฒนาตนเอง ครอบครัวและประเทศในอนาคต
ผู้สูงอายุเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มที่แล้ว เพราะจะเห็นได้ว่าคนเริ่มอายุยืนยาวมากขึ้นนะคนผู้สูงอายุก็เพิ่มมากขึ้น ในหลาย ๆ ที่ก็ว้าเหวลูกหลานก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน ซึ่งเรื่องนี้ มีเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเปรียบเสมือนคลังสมองเลยนะ เพราะว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการใช้ชีวิต และการ ต่อสู้ดิ้นรนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็จนมีอายุยืนยาวมาได้เนี่ยผมคิดว่าประสบการณ์ต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ยมันมีคุณค่า อย่างเช่นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งที่สมุทรปราการเนี่ยก็ทำได้ดีมาก ซึ่งผมก็อยากจะเชิญชวนหลาย ๆ ท่านนะทุก ๆ ท่านลองไปดูนิดหนึ่งว่าเขาจัดองค์กรให้ผู้สูงอายุเนี่ย ที่อยู่อย่างเหงาๆเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้ยังไง ในขณะเดียวกันเขาก็เอากลุ่มตรงนี้เนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนตรงนั้นเนี่ยและทำให้ชุมชนเนี่ยมีความรักความสามัคคี
โครงการสำหรับผู้สูงอายุของอบต.บางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการนั้น ถือเป็นชุมชนต้นแบบของการให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ โดยจัดทำกิจกรรม รวมถึงโครงการต่างๆขึ้น ก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุภายในบริเวณชุมชนบางน้ำผึ้งได้มีกิจกรรมปฏิบัติ ที่จะส่งต่อความรู้ ความเข้าใจในด้านต่างๆ ให้กับเยาวชนรุ่นหลังๆ ได้นำไปพัฒนาในชุมชนของตัวเองได้
ผู้สูงอายุบางน้ำผึ้งเราเองให้เขาทำเนี่ยหลายโครงการมากนะก็ดูแลผู้สูงอายุหนึ่งเรื่องดูแลคนไข้ติดเตียงสองให้เขาออกกำลังกายทุกวันอาทิตย์สามแล้วก็เขา มีการเล่นกลองยาวกันเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็เดินทุกวันอาทิตย์ ผู้สูงอายุเป็นต้นแบบของลูกหลานเราทุกคนเลยนะถ้าเราไม่มีผู้สูงอายุผมไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วอบรมสั่งสอนว่าผมเป็นคนดีอยากทำให้เป็นต้นแบบของท้องถิ่นว่าถ้าทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเราจะไปบอกว่าเราอยู่ต่างจังหวัดงบประมาณไม่มีบางทีมันไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมากมายเลยมันเกี่ยวกับชุมชนสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันทำงานให้ประสบความสำเร็จในก้าวหน้าชีวิตปัจจุบันและความเป็นอยู่ที่จริง ของชาวบ้านมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแง่นั้นละเราไม่ต้องไปใช้งบประมาณมีความเข้าใจแล้วผู้บริหารก็ต้องติดดินด้วยต้องคุยกับผู้สูงอายุต้องอะไรดูแลเขาจนเขาอิ่มตัวแล้วเขาก็ช่วยเราทุกสิ่งทุกอย่าง
นายสำเนารัศมิทัศน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งกล่าวทิ้งท้ายว่าโครงการที่ได้จัดทำขึ้นมานั้นนอกจากจะดำเนินควบคู่ตามหลักนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่ว่ามหาดไทยห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมกรณีประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปี 2568 แล้วยังดำเนินสอดคล้องควบคู่กับพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับผู้สูงอายุภายในชุมชนนอกจากนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งจึงขอเป็นต้นแบบในการพัฒนาชุมชนโดยมีผู้สูงอายุเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญโดยมุ่งหวังที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานที่เกิดจากการบ่มเพาะเติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่จะสร้างให้ชุมชนสังคมและประเทศเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงต่อไป กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย